สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับอรัญญาเทพปัญญาอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ก็มีมื้อเที่ยงอีกแล้วนะคะ ก็กินมื้อเที่ยงปกติจะกินบ่ายสองบ่ายสามวันนี้กิน4 โมงเย็นนะคะทุกคน <laughs> เพิ่งทำกับข้าวเสร็จนะคะทุกคนเมนูแรกนะคะ ทุกคนเนาะมาดูกันเลยนะคะเนาะ อันนี้คือเมนูแรกแทนนี่คือ ส้มตำรสเด็ดอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนนี่เลยเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะเนาะ แล้วก็ทีเด็ดของยาวันนี้ก็จะมีนี่เลยค่ะทุกคนนี่ดีแป๊บหนึ่งนะคะนะแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ อะไรอยู่ในหม้อ <laughs> นี่ทุกคนเมนูเด็ดวันนี้ก็คืออ่อมไก่ค่ะอ่อมไก่บ้านนะคะ ใส่หน่อไม้ดองค่ะทุกคนนี้อยากจะตักเลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะว้าว นี่เลย นี่ โอ้โหใส่หน่อไม้ดองนะคะ ทุกคนอย่าถามนะว่าจะเอาหน่อไม้ดองมาจากไหน เอามาจากร้านเวียดนามนะคะ ทุกคนนี่ ไก่ก็ชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ นี่นะคะเนาะ เลยอ่อมไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีตรงนี้อุ้ยลืมนะคะ ทุกคนนี่ พระเอกในดวงใจคือข้าวเหนียวนะคะทุกคนลุยเลยค่ะ ดูชิ้นไก่ทำชิ้นใหญ่ ๆ ไปเลยนะคะ ทุกคนชิมก่อน อือหือ อร่อยมาก ส้มตำเสียดายไม่เห็นส้มตำไม่เป็นไรนะทุกคนเนี่ย นี่ อือหือคำใหญ่ๆคำแรกกินเผื่อทุกคน อือหือ อือหือ เลยก็
Ja.
อืม นี่ อืม อือหือ ดูชิ้นไก่ ดูหน่อไม้ดองทุกคน ชิ้นใหญ่ๆ
Hm.
ทำแบบนี้เลย กินคนเดียว ไม่ต้องอะไรมากนี่ อือหือ
Mal gucken auch.
แฟนกินส้มตำ ดูตับทุกคนดูตับ ชิ้นใหญ่ๆ ใส่หน่อไม้ดองเข้าไป จำน้ำ จะ
Sehr gut.
ส้มตำกระแซ่บพี่น้อง
Gut.
โอเคนะคะ จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปชมโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับ อรัญญานะคะทุกคนเนาะ ก็ทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย